เนี่ยครับ เขาก็จะแบ่งเนี้ย1เซลล์2เซลล์3เซลล์4เซลล์5เซลล์6เซลล์ก็เป็น12โวลต์มันอยู่ในตัวของมัน นะครับ นี่ทำไมที่นี่เลื่อนที่นี่ไม่เลื่อนนะ
เลื่อนอยู่ครับแต่ช้านิดหนึ่ง
เลื่อน จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะเนื้อหาเรายังอยู่เยอะนะครับเพราะว่า off-grid เนี่ย เดี๋ยวจะมีในเรื่องของเหลือพรุ่งนี้วันเดียวใช่ไหม ใช่ไหมครับเดี๋ยวยังมีเรื่องของ วิธีการมาตรฐานกับการติดตั้งนะครับพรุ่งนี้คุยเรื่องมาตรฐาน อีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เหลือทดสอบทดลอง ก็ยุกยิกยุกยิกไปนะครับผมบอกแล้วน่าจะได้อยู่อีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ <laughs> มี6ช่อง1 2 3ลักษณะการต่อก็เป็นอย่างนี้แหละครับ จริงๆแล้วอ่ะ มันก็ต่ออนุกรมอยู่ในรูปนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเก่งนะครับก็ไปดู YouTube วิธีเขาทำนู่นทำนี้ความรู้มันก็จะเพิ่มขึ้นมา ก็จะประเทืองขึ้นมาแบบทวีคูณนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะดูอันไหน อันไหนพอไปดูแล้วมันถูกมันผิดเดี๋ยวนี้เราก็จะรู้แล้ว
โอเคเลยตอนนี้ ตอนนี้ไม่ค่อยเกิน
อันไหนที่ว่าเฮ้ย
สู้ไฟไม่ไหว
มันผิดกับสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนาะเราก็จะได้ หนีได้เราจะได้หยุดนะไม่ดูก็ไปหาดูที่มัน เป็นประโยชน์นะครับ
แบตสวิงนิดนึงไม่ได้แล้ว
ในนี้ สไลด์ผมอะถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะแยกเป็นคอร์สย่อยย่อย18 ชั่วโมงนะครับมันก็จะสอนเรื่องแบตเตอรี่ก็แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็เดี๋ยวสอนแพ็คมั่งอะไรมั่งนะครับแต่อันนี้เราเป็นภาพรวมไงรวมทุกตัวมันก็เลยได้ไปอย่างละหน่อยละหน่อยนะครับ เรามาดู นัยยะ สาระสำคัญ แบตเตอรี่เวลาเขาคำนวณเนี่ยเขาคำนวณจากอะไร เขาคำนวณจากอะไร แอมป์อาวนะครับ ก็คือเวลาใช้เนี่ยแอมป์อาวหมายความว่าไงนะ
1 แอมป์
กี่แอมป์ต่อชั่วโมง
ชั่วโมงแอม
ใช่ไหมครับ กี่แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่รถยนต์ส่วนใหญ่กี่แอมป์
35ขึ้นไป
35ขึ้นไปกระบะเลยครับคุยกันกระบะเลย70นะครับ70แอมป์กระบะนะครับ แต่เดี๋ยวผมให้ใช้รุ่น100เลยครับรุ่นนี้เอาไปใช้เครื่องเสียงเปิดเครื่องเสียงหนักนิดหนึ่งใช้100นะครับ เพื่อง่ายในการคำนวณนะครับ ผมถามว่า แบตรถยนต์พวกเนี้ย ที่เขาบอก70แอมป์100แอมป์เนี่ย ใช้จริงได้กี่แอมป์
30 40
เท่าไหร่นะ
ประมาณ75ถึง80 85หรือ
ใช้จริงอะนะ
ครับ ประมาณจะหายไปประมาณ 25%นะครับ จากแอมป์ที่ผมเคยได้ลองเอามาใช้กับรถเครื่องเสียงนะครับ
อืม
100 แอมป์จะได้ใช้อยู่ประมาณ 75ถึง85
อืม
จริงๆแล้วนะครับถ้าตาม วิชาการที่เขา มีมารุ่นสู่รุ่น จะใช้ได้จริงเพียงแค่ 30%
โอ้
จะใช้ได้จริงเพียงแค่ 30%
หายไปเยอะนะ
แบต100นะครับ100แอมป์จะใช้จริงได้แค่30ชั่วโมงถ้า1แอมป์ หรือ30แอมป์ หรือถ้า2แอมป์15ชั่วโมง3แอมป์ กี่ชั่วโมง
10
ประมาณ 6-7 ชั่วโมง แล้วถ้าเกิดเมื่อกี้กี่แอมป์
10
10แอมป์ได้กี่ชั่วโมง
<laughs>
จบ เบรก <laughs> เรียนง่ายไหม <laughs> สอนกับผมง่ายจังอะไรเป็นไรพี่ที่สายหัวผมหมายความว่าไง <laughs> เรียนง่ายไหมเรียนกับผมไม่ต้องคือแล้วปากกานี่ไม่ค่อยได้ใช้เลยไม่ค่อยได้ใช้เยอะเลยนะครับ
ไม่ใช่
ผมเน้นให้เกิดความเข้าใจทางอารมณ์มากกว่าถ้าความเข้าใจเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเรามาลงสูตรจะมาทำอะไรนะครับสนุกมากนะครับ ใช้ได้จริง 30% ทีนี้ จะบอกว่าแบตรถยนต์เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบนะให้ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานมาเลย สตาร์ทชื้อเครื่องติดแล้วก็ดับ สตาร์ทชื้อเครื่องติดแล้วก็ดับ สมมุติ ให้ได้30ครั้ง นะครับร้อยเอาลูกร้อยไปใส่นะครับ แต่พอเปลี่ยนชนิดแบต เปลี่ยนเป็น deep cycle คุณจะทำแบบเนี้ยได้50ครั้ง สตาร์ทติดดับ สตาร์ทติดดับเนี่ยจะได้50ครั้ง เปลี่ยนอีก เปลี่ยนชนิดอีก เป็น deep gel คุณจะสตาร์ทแบบเนี้ย คุณจะทำแบบเนี้ยได้70ครั้ง
อืม
ทบทวนนะครับ ถ้าเป็นแบบน้ำกรดที่เราเห็นเนี่ยทั่วไปนะครับ คุณจะทำแบบเมื่อกี้ได้30ครั้ง คือ 30% แต่ถ้าเกิดเป็น deep นะครับ
ใช่
ที่เป็น deep คุณจะทำแบบนั้นนะได้50ครั้ง คือ 50% ประมาณนั้น แต่พอเป็นเจลอย่างตัวขาวที่เห็นนะ คุณจะทำได้70ครั้ง อันนี้คือ deep ธรรมดา ไม่ใช่ deep gel deep gel คือตัวนู้น
ตัวสีขาว
นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราแยกประเภทของแบตเตอรี่ให้ออกก่อน จบเลยนะครับ แยกประเภทแบตเตอรี่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อไอ้ตัวเนี้ย เวลาเราไปคำนวณชั่วโมงอ่ะเหมือนอย่างเมื่อกี้ ที่ให้ทำเมื่อกี้ ถ้าผมไม่ให้คุณเล่นก่อน แบบเมื่อกี้ นั่งเขาเรียกนั่งบรรยายกันพักไงแล้วพวกคุณก็จะงงกันเลยถูกต้องไหม มันเป็นยังไงวะมันคืออะไรแล้วมันยังไงคือยังไงนั่งเรียนไปสงสัยไป อันนี้เรียนไปคือจบเลยครับพอบอกปุ๊บอ๋อเลยใช่ไหม คนเราถ้าลองผิดลองถูกมาก่อนแล้วก็มีคนมาชี้แนะเนี่ยอ๋อเลย ผมเนี่ยผมใช้วิธีการแบบนี้นะครับ เนี่ย ให้คิดก่อนบอกก่อนใช้คำพูดแนะนำไปก่อนพอมาถึงตอนนี้รู้เลย นะครับถ้าเป็นแบบ รถยนต์ทั่วไปธรรมดา เปิดเครื่องเสียงชุดนี้ นะครับแบต100 แอมป์นะครับ คุณจะเปิดได้ กี่ชั่วโมง คุณจะเปิดได้กี่ชั่วโมง
แบบธรรมดานะ
ได้3ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงประมาณนี้ขึ้นอยู่กับคุณเร่งเบสมากเบสน้อย ความเป็นจริงแล้วก็คือก็อย่างนี้เหมือนกันไหม พอเปลี่ยนแบตรถยนต์เสร็จปุ๊บมี power ตัวหนึ่ง ถ้า power ตัวหนึ่งเนี่ย คุณก็จะเปิดได้ประมาณนี้แหละ เพราะทางเทคนิคอะนะ ไอ้เจ้าเครื่องเสียงเนี่ย ที่เปิดแล้วชั่วโมงประมาณแค่เนี้ย แอมประมาณแค่เนี้ย ถ้าสรุปกันจริงๆแล้วครับ มันคือ 50 วัตต์ มีทรานซิสเตอร์อยู่คู่เดียวทายไดขับอะ ไม่เกิน 50 วัตต์ 35 45 50 ขึ้นอยู่กับว่าแผงวงจรใครจะออกแบบมายังไง เพราะฉะนั้น power รถยนต์ channel หนึ่ง ไอตัวมิกเซอร์ตรงเนี้ยมันจะบอก 200 300 อะไรก็ช่างเปิดมาให้หูข้างเลยครับ ไม่เกิน 50 วัตต์ ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ก็ 3055 ประมาณนี้ถ้าเบอร์ใหญ่หน่อยก็ขยับมาเป็นอะไร 5,200 อย่างเงี้ยครับ บอกได้เลย เปิดดูได้เลยครับท้าเลย แต่สเปคมันได้100นะ แต่พอเวลามาประกอบวงจรจริงๆ แล้วก็มาเขาเรียกมา สัมพันธ์การใช้มันอยู่ประมาณนี้ นะ แล้วมันก็จะกินประมาณนี้เปิดได้อยู่ประมาณ2 ชั่วโมง เสร็จแล้วรถก็จะสตาร์ทไม่ติด ทีนี้เปลี่ยนชนิดแบต เอาแบต deep อย่างนี้ไปใช้ เมื่อกี้เนี่ยเป็นแบบแรกนะ เป็นเนี่ยเป็นแบบ 3K ที่มีหัวจุกเติมเงี้ย อันนี้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ย เปลี่ยนเป็น3ตัวเนี้ยเป็นตัวนี้ ก็จะเพิ่มชั่วโมงมาอีกเกือบเท่าตัว หรือเท่าตัว 5 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง นะครับ แต่ราคาก็เพิ่มอีกเท่าตัว นะครับ พอเป็น NiFe gel ก็เพิ่มมาอีกเท่า เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วครับ คนก็จะมาอุทานอุ้ยแบตแพง อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ครับแต่ถ้ามันอยู่ในภาวะที่จำเป็นต้องใช้ ทำไมไม่บอกว่าแบตใส่รถยนต์แพง เคยเห็นเขาพูดกันไหมว่าแบตใส่รถยนต์แพง แต่มีแต่เขาพูดกันว่าแบตเอามาใช้กับระบบโซลาร์เซลล์แพง <laughs> แล้วพอมันใช้รถยนต์มันไปดาวน์รถยนต์ มันบอกว่า อะไรไหม ไม่บอกอะไรเลย แต่พอบอกให้ไปติดโซลาร์เซลล์มันบอกว่าแพง ไม่คุ้ม ส่วนใหญ่พูดแบบนี้ถูกต้องไหม ที่ได้ยินมาใช่หรือไม่ ติดโซลาร์เซลล์โอ้โหแพงไม่คุ้มหรอกไม่คุ้ม ทีเวลามึงใช้รถยนต์มึงดาวน์รถยนต์มาไม่เห็นคุ้มตรงไหนเลย เติมน้ำมันก็ต้องเติมเมื่อวานเสียไป 4,000 ผม เบรกหมดจะไปตกเขาเพชรบูรณ์ตายห่า นะครับ ระหว่างทางต้องมีการ prevent ตลอดเวลานะครับ preventive ตลอดเวลา โซลาร์เซลล์อ่ะน้อยกว่าเยอะเลยครับ preventive น้อยกว่าเยอะ นะครับ ถ้ายิ่งเราออกแบบวงจรได้ดีนะครับ หายห่วงครับ ใช้ลืมเลย ไปใช้กับรถยนต์บอกว่าแพงจุดคุ้มทุนมองไม่เห็นเลยนะคุณได้แต่ความสะดวกสบาย แต่ถ้าโซลาร์เซลล์บอกให้เลยครับลงทุนเท่าไหร่ได้คืนเท่าไหร่ได้คืนเมื่อไหร่รู้เลยนะ นี่เป็น wording ที่จะเอาไปคุยกับลูกค้า นะครับ แล้วก็เอาไว้โฆษณานะครับเพื่อเพิ่มรายได้เพิ่มงานให้กับเราครับผม ไปต่อครับ พอเราคุยถึงเรื่องใช้เสร็จนะครับ เราก็มาดูเรื่องชาร์จต่อ แบตเตอรี่รถยนต์เนี่ย แบตเตอรี่ใช้คำว่าแบตเตอรี่เนี่ย เวลาใช้นี่ใช้เร็วนะ แต่เวลาชาร์จเนี่ย ชาร์จช้า อย่างน้อยนี่2 ชั่วโมง ผมบอกเลยมีใครเคยสังเกตบ้าง โทรศัพท์เนี่ย ถ้า fast charge quick charge เนี่ย มันจะหมดเร็วกว่าชาร์จธรรมดาไหม คนที่เคยใช้วอกกี้ทอกกี้ก็จะเห็นเหมือนกันจะเห็นชัดเจนกว่าโทรศัพท์ นะครับคนที่ใช้วอชัดเจนเลย ถ้าชาร์จเร็ว หมดเร็ว ชาร์จช้าหมดช้า นะครับ ชาร์จเร็วอายุ การใช้งานแบตสั้น วิธีการชาร์จ ทำได้หลายแหล่ง ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราไม่รู้จักโซลาร์เซลล์เลยก็เราก็จะได้จากไฟฟ้า 220 แล้วก็มามีตู้ชาร์จแบบในรูปภาพถูกต้องไหม เล็กกลางใหญ่ว่ากันไปร้านแบตเตอรี่เขาก็จะมีตัวใหญ่ ถ้าเกิดในบ้านก็จะเป็นตัวเล็ก เดี๋ยวนี้เพิ่ม option มาอีก Charger โซลาร์เซลล์ไง ครับไม่ต้องไปใช้ไฟบ้าน นะครับ ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยนะครับทำได้ดีไม่แพ้กันเลย อ่ะ ลองดูซิว่ามันออกมาจาก charger กี่แอมป์ ไม่เห็นหรอกเดี๋ยวตีตายเนี่ยสอนมาตั้งนาน มาตัวเปล่าไม่เอาคลิปแอมมา ที่ข้างๆสนับสนุนเลยพอบอกปุ๊บยิ้มปั๊บ <laughs> น่ารักเชียว ครับวัดขาออกจาก charger
ชัดเจนแล้ว โซลาร์เซลล์
เนี่ย เฮ้ย
แล้วคว้าสายไปทำไมมา <laughs> เออเอ๊ะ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 อ่ะ
ค่อมเลยเดี๋ยว
ถามก่อนมีคนถามยัง
ครับผม
ใช้คล้องไม่ใช่เหรอ เออ แอมคล้องเลย ใช้มิเตอร์ อ๋อมันคือตั้งแอมแล้วคล้อง
อะไรนะครับ อาจารย์ออกจากไหน
ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้น
ออกจาก charger นะ
สายนั่นเออนั่นน่ะ
ออกจาก charger แล้วเป็น DC MDC
ครับ
เท่าไหร่ครับ
9.5 9.6ครับผม
9.6
9อะไร
9.6แอมป์
แอม
ทำไปเล่นไป ลองดูฝั่งเข้าเลย ที่มาจากแผง
เสียบปลั๊กผิด
ไอ้นี่มันยังไม่ใช่
9.3
9.3
แสดงว่าเรื่องจริงใช่ไหม ใช่ไหม
9.3 9.4ครับผม
ครับ เห็นไหมครับ มาจากแผงอ่ะมาเท่านี้อ่ะ ไปถอดออกแผงหนึ่ง
ทำไมมันได้
มาขนานอยู่
นี่ทำไมมันเพิ่ม
โอ้โหตามองทะลุกระจกเลยนะ
ได้ไฟแอบมันเพิ่ม
เออ มันชาร์จดีกว่าเดิม ทำไมมันชาร์จได้เยอะกว่าที่เข้ามา ทำไมมันเยอะกว่าครับอาจารย์
อะไร
ที่มันออกจาก charger ฮะ
เออ งามไส้เลย ดูแอมสิ
0.1ฮะถ้าถอดมั้งฮะ
ฟอแล้วฟอแล้ว
อยู่นี่ขาออกขาออก
ผมให้ไปถอดแผงเดียวถอดหมดเลยทีเดียว
มันน่าจะถอดหมดมั้งครับ มันเหลือ 0.1 เอง
เศร้า
พ่วงกันอยู่
เดี๋ยวเขาถอดหมดเมื่อกี้ไง
ก็คือแค่ปลด ออก
ไม่เขาถอดหมดมันไม่มา
พ่วงกันอยู่
ได้ 5.1 ครับอาจารย์ ขาออกจาก charger ได้ 5.4 ครับผม
ออกมากกว่าเข้า มันเพิ่มได้ด้วยเหรอ
มันไม่ได้ออกมากกับเข้าหรอกครับ คือวงจร charger ถ้าเป็นตัวเนี้ย
ไม่ใช่
มัน
มันต้องเพิ่มออกบวก X
บางที่เขาเขียนเป็น MPPT เรื่องของเรื่องมันมีวงจร
แล้ววนกลับมา น้อยกว่า
boost เหมือนกับภาคขยะ
5.4 ดันประมาณ 6 ก็ไม่ได้เข้าก็เหลือเข้า 5.1ไฟเข้าก็ออก
เข้าไปแล้วก็ boost กระแสเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับ เวลาไฟอ่อนมันจะ boost ได้อีก เปิดเครื่อง
5.1 5.1 จากโซล่า 5.5 จาก charger
5.3 จากแผง
ทดสอบ
ดีแล้วเนี่ย
ทดสอบ
ดีแล้ว
ครับ เมื่อกี้อ่ะ นะ ตอนที่ ผมเปิดเครื่องเสียงแรงๆอ่ะ
อืม
ผมให้วัดตรงนี้
ไม่ได้แล้วฟอ
ใช่ไหม
ต้องปิดเสียง
ให้วัดที่ไฟเข้าอินเวอร์เตอร์ มันใช้ load เท่าไหร่ มันใช้แอมป์เท่าไหร่
ต่ออินเวอร์เตอร์
จำได้ไหม ตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องชาร์จนะครับไปเสียบสองแผงคืนกันก่อน
แล้วก็
ไม่ต้องถอดออกก่อนนะ มันปลั๊กเสียบเข้าไปได้เลย
ไม่ได้แล้วครับ น้องมันถอดมาใช้ได้แผงเดียวครับถอดปลั๊กไวออกครับ ไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กไวใหม่ครับ
อืม
อาจารย์ลองเถอะ
โอเคครับ
มันไม่น่าเชื่อนะ แผงโซลาร์เซลล์ถ้าเกิดเราคุยกันแบบว่าถ้าผมไม่พาพวกท่านเล่นรายละเอียดเรื่องแผงตั้งแต่วันแรกนะครับ
ต้องวัดต่อ
คิดดูดิว่าเนี่ยแค่แผงสองแผงเนี่ยทำแอมป์ได้เกือบ10 แอมป์
ต้องวัดต่ออยู่ดี
นะครับ
เพราะต้องให้สองแผง
เยอะเหมือนกัน
วัดไปแล้วแค่สองแผงวัดไปแล้ว
10 สาม
แผงแค่สองแผงได้แอมป์เป็น10แอมป์9แอมป์8แอมป์เนี่ยโอ้โหสบาย ถ้าคุณอยากได้อีกคุณทำไง
ขนาน
ขนานเข้าไปครับ อยากได้อีกก็ขนานเข้าไป สนุก
แปด
8 9
แสดงว่า ต้องมีคนคิดอ่ะ อาจารย์นี่โคตรกระล่อนเลยวันแรกนี่หลอกกูเฉยเลยนะ <laughs> ไม่มีอะไรดีเลยโซลาร์เซลล์
เก้าก่อน
<laughs> มีแต่แซวว่าจะมากันไหมไม่ต้องมาแล้วมันไม่มีอะไรดีไม่ต้องเรียนกันแล้วนะครับ
มันต้องซื้อ
พอตอนนี้บอกรักซะงั้นนะครับ